ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักเรียน
ชั้น
ชั้นปสองนะคะ
สองนะคะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์เนาะผ่านโปรแกรม Zoom นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรามาทบทวนเนาะเรื่องเกี่ยวกับ Animal ก่อนที่เราเรียนไปก่อนที่เราจะปิดช่วงโควิดใช่ไหมลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Animal สักหนึ่งคลิปเนาะมาทบทวนว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือว่าสัตว์ที่เรารู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างและเราสามารถจำคำศัพท์อะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาทบทวนโดยการดูคลิปวิดีโอก่อนเนาะ
Hello, friends! Do you like animals? I love them! Today we're going to learn about wild animals. I came by searching for them, but it's already nighttime. I'll use my torch to find them. There's a silhouette over there. Which animal would that be? It's a lion! Lion? The lion is the king of the jungle. Lion. I see another silhouette over there. Let's find out what animal that is. It's an elephant. Elephant. The elephant is huge. Elephant. Let's see what other animals we can spot. It's a giraffe. Giraffe. That's quite a neck, isn't it? Giraffe. Let's see what we'll find in this tree. It's a monkey. Monkey. Monkeys are so funny. Monkey. Let's see what's down there. It's a crocodile. Crocodile. Look at those teeth. Crocodile. There's another silhouette. What would that be? A gorilla. Gorilla. Gorillas are very strong. Gorilla. Let's keep searching for animals. Over here. A zebra. Zebra. Zebra stripes are so cool. Zebra. Let's see if we can spot more wild animals. A tiger. Tiger. Tigers are fierce. Tiger.
What else have we got here? A rhinoceros. Rhinoceros. My, my, look at that horn. Rhinoceros. Let's see if there's another animal around. Sure there is. A bear. Bear. How big is that bear? Bear. I think there's one more animal around here. A wolf. Wolf. I love wolves. Wolf. Have you seen how many animals are there? Let's recap so you won't forget them. Lion, elephant, giraffe, monkey, crocodile, gorilla, zebra, tiger, rhinoceros, bear, wolf. That's all, friends. I think it's time to go back home.
อ่ะจากคลิปที่นักเรียนได้ดูเนาะก็คือมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมลูกอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาเดินมาตอนกลางคืนเนาะเขาก็บอกว่าเขาจะพามาดูเพื่อนเรา เพื่อนเขาเนี่ยใช่มนุษย์ไหมคะไม่ใช่ แต่ว่าเป็นอะไร animal นั่นเองก็คือสัตว์เลี้ยงในฟาร์มของเขาต่างๆเนาะอ่ะดังนั้นเรามาเข้าเรื่องบทเรียนของเราเนาะใน unit ที่สองนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเนาะและเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ใน unit ที่สองวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ vocabulary นะคะ about animals animals อ่าอ่ะนักเรียนมองเห็นเหมือนที่ครูเห็นเนาะอันนี้ครูจะใช้ปากกาสีสี blue color ละกันอ่ะ unit ที่สองค่ะนักเรียนอ่า unit ที่สองเรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง animal ทำไม animal เติม s เพราะว่า animal มีมากกว่าหนึ่งตัวนั่นเอง เรามาดูกันว่า animal ในบทเรียนที่สองเนี่ย วันนี้เขาจะนำเสนอเราทั้งหมดกี่คำอ่ะ one two three four five six seven eight nine vocabulary ก็คือมีทั้งหมดเก้าคำอ่า วันนี้เนาะ exercise A อ่ะเขาบอกให้เรา listen listen ทำไมลูก เราต้องฟัง and และ repeat repeat ก็คือการออกเสียงตามหลังที่เราฟังเสียงแล้วเนาะ then fill in the number อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูคำแรกก่อน เดี๋ยวคำแรกเนี่ยคุณครูอ่านให้ฟังก่อนเนาะสำเนียงของคุณครูเดี๋ยวนักเรียนค่อย ฟัง audio อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน รูปนี้ตัวสูงสูงยาวๆ มีสีเหลือง ตัวนี้เราเรียกว่า giraffe giraffe อ่า spell พร้อมกันสิคะ G I R A double F E giraffe อ่า giraffe คือตัวอะไรลูกก็คือ ถ้าเป็นคนไทยเนาะภาษาไทยเราก็จะเรียกตัวนี้ว่ายีราฟมีลักษณะยังไงคะ สูงยาวตัวสีเหลืองอาจจะมีจุดๆเนาะคอยาว ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้นกอะไรเนี่ย ใช่นกธรรมดาไหมไม่ใช่เนาะตัวนี้เราอ่านว่า parrot parrot อ่ะ spell พร้อมกัน P A R O T parrot parrot ก็คือนกอะไรลูกนกแก้ว นักเรียนจะเคยได้ยินสบู่ยี่ห้อหนึ่งเอ่อชื่อว่ายี่ห้อ parrot ก็คือยี่ห้อสบู่ตรานกแก้วนั่นเอง มีสีอะไรบ้างสีเขียวสีเหลืองเนาะอ่ะ for number three ตัวนี้เป็นสัตว์ที่เป็นเจ้าป่าเลย มีขนบริเวณปลอกคอเนาะ มีหางดุร้ายตัวใหญ่โต ตัวนี้เราเรียกว่า lion lion อ่ะ lion มีตัวอะไรบ้างคะ spell สิ L I O N lion อ่า ก็คือสิงโตนั่นเอง for number four ข้อที่สี่ตัวนี้เป็นสีเหลือง มีลายสีดำสลับกับเหลืองเนาะดุร้ายพอๆกับ lion เมื่อกี้เลย ตอนนี้เราเรียกว่า tiger tiger อ่า T I G E R tiger ก็คือเสือนั่นเองอ่ะ for number five อ่ะตัวนี้เนาะมีลักษณะเป็นไงตัวสีน้ำตาล มีวิวัฒนาการถ้าในวิชาสังคมอะไรเงี้ยประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามนุษย์เราอะวิวัฒนาการมาจากสัตว์นี้สัตว์สัตว์ตัวนี้เลย ตัวนี้เรียกว่า monkey monkey M O N K E Y อ่า monkey ก็คืออะไรลูกเจ๊กเจ๊กเนาะปีนมะพร้าวได้ ตัวนี้ก็คือลิงนั่นเองค่ะอ่ะ for number six ตัวนี้นักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ย ส่วนใหญ่ครูจะเห็นอยู่ที่สวนสัตว์เนาะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะตัวใหญ่ๆเนาะ อ้วนๆ สีออกแบบเข้มๆคล้ำๆ ตัวนี้เราเรียกว่าฮิปโป อ่ะ hippo H I double P O hippo อ่า number seven ตัวนี้ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ ดูจากรูปภาพ หูเขาจะยาว เขาจะยืนด้วยสองขาหลัง และขาหน้าเขาก็จะกระโดดกระโดดกระโดด เป็นสัตว์ประจำประเทศอะไรลูกออสเตรเลีย และความพิเศษของเขาคือตรงหน้าท้องเนี่ยจะมีกระเป๋าหน้าท้องเนาะ ลูกของสัตว์ตัวเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในหน้าท้องของตัวนี้ได้ เขาเรียกว่า kangaroo kangaroo K A N G A R double O kangaroo kangaroo ก็คือตัวอะไรลูกจิงโจ้นั่นเอง Number eight ตัวสีเขียวตัวนี้มีหางยาวอยู่ในน้ำพอจะเดาได้ไหมว่าตัวนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่า crocodile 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 ก็คือจระเข้ดุร้ายเนาะอ่ะ spell together C R O C O D I L E crocodile อ่า number nine ตัวสุดท้าย ตัวนี้เหมือนจะน่ารัก ส่วนใหญ่จะทำมาเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตุ๊กตาเนาะ แต่ถ้าเป็นสัตว์เป็น animal เราเรียกว่า bear bear อ่า B E A R bear แปลว่าอะไรลูก หมีนั่นเองอ่ะฟังคุณครูออกเสียงแล้วก็ spell ไปแล้ว ต่อไปให้นักเรียน listen อ่ะก็คือการฟัง ฟังสำเนียงที่เขาพูดเนาะ สัตว์ทั้งหมด เก้า ชนิดนี้ แล้วให้นักเรียนเป็นไงคะ ลองออกเสียงตามคำศัพท์ที่เขาพูด อ่ะ พร้อมแล้วเราไปกันเลย ไปฟังกันเลย
Students Book two, Unit two, Audio five. Listen and repeat. Then fill in the numbers. one. Giraffe. two. Parrot. three. Lion. four. Tiger. five. Monkey. six. Hippo. seven. Kangaroo. eight. Crocodile. nine. Bear.
อ่าเป็นไงกันบ้างคะจากหลังจากที่เราได้ฟังสำเนียงเนาะจากต่างชาติหรือว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเขาได้พูดแล้ว ให้นักเรียนเป็นไง สามารถย้อนดูคลิปนี้ซ้ำๆแล้วก็อ่านออกเสียงซ้ำไปซ้ำมา พร้อมทั้ง spell spell ก็คือการสะกดคำศัพท์ว่าคำศัพท์นี้มีตัวอะไรประกอบบ้างเนาะแล้วก็ดูจากรูปภาพ หลังจากนี้ให้นักเรียนอ่าหยิบ exercise book อ่า exercise book ก็คือหนังสือหรือสมุดแบบฝึกหัดของเราใช่ไหมลูกอ่ะเสร็จแล้วให้นักเรียน open your book on page number eight ให้เปิด exercise book ที่หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่แปดนั่นเองอ่ะเปิดไปที่หน้าที่แปดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ exercise A นักเรียนเปิดหนังสือพร้อมกันทุกคนแล้วเนาะให้นักเรียนทำไปพร้อมๆครูเลยก็ได้ แต่ถ้าคำไหนทำแล้วให้นักเรียนลองเช็คคำตอบของตัวเองนะคะ ว่าตรงกับที่คุณครูเฉลยไหมเนาะอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเรามาดู exercise A exercise A คำสั่งเนาะเขาบอกว่าให้เรา find F I N D find แปลว่าหา And A N D and แปลว่าและ color color คือการทำไมลูก ระบายสี เพราะตอนนี้รูปภาพของเราเป็นสีอะไรคะ สีขาวสีดำยังดูไม่สวยงาม The animals the animal ก็คือรูปภาพสัตว์ในนี้เหมือนเป็นสวนสัตว์ย่อมๆเนาะเหมือน look like the zoo เหมือนสวนสัตว์ ตามคำสั่ง as the follow ตามคำสั่งที่เขาบอกมาด้านล่างอ่ะลองดูรูปภาพก่อนนักเรียน รูปภาพนี้เนาะมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง ลองบอกคุณครูสิคะอ่ะตอนนี้คุณครูเห็น giraffe the tiger the lion the monkey นี่นี่นี่ the alligator the deer a parrot hippo and kangaroo อ๋อ ตอนนี้เราก็เจอเนาะ มีทั้งหมดน่าจะมีทั้งหมด เก้า ชนิดก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ แต่ว่าเราจะระบายสีได้ยังไง ให้เรามาดูที่ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขามีคำสั่งบอกว่าสัตว์ชนิดไหนต้องระบายด้วยสีอะไร อ่า ดูข้อที่หนึ่ง for example ก่อน ข้อที่หนึ่งคำสั่งเขาบอกว่า color color คือการทำไมคะ ระบายสี the crocodile the crocodile crocodile คือตัวอะไรจระเข้ด้วยสี green green ก็คือสีอะไรลูก สีเขียวนั่นเอง ดังนั้นเราต้องระบายสีเจ้าจระเข้ตัวนี้เป็นสีอะไรคะ สีเขียวก็ให้นักเรียนหยิบ pick up your green color อ่า color pencil แล้วก็ระบายจระเข้เป็นตัวสีเขียวระบายให้มันอยู่ในขอบขอบให้เส้นไม่เลยกรอบเนอะข้อที่สองมาดูข้อที่สอง for number two ข้อที่สอง color คือการอะไรลูกระบายสี the hippo อ่ะเรามองหา hippo ซิเมื่อกี้ครูว่า hippo มันอยู่บนนี้อ่าครูเจอละ hippo ระบายด้วยสีอะไรลูก the purple purple ก็คือสีม่วงอ่ะในตอนนี้ครูไม่มีสีม่วงให้นักเรียนหยิบดินสอสีม่วงมาระบายฮิปโปนั่นเอง ตัวนี้สีม่วงอ่ะครูเขียนไว้นะว่าม่วง ข้อที่สาม for number three color R C O L O R color แปลว่าระบายสี the อะไรเนี่ย giraffe giraffe คอยาวด้วยสีอะไรลูก yellow อ่ะครูมี yellow พอดีเลยอ่ะข้อนี้นะ giraffe สีเหลืองอ่ะเราระบายสีเหลืองที่ giraffe มีกี่ตัว how many giraffe in this picture มีทั้งหมด two เนาะ two giraffe อ่ะระบาย giraffe สีเหลืองอ่ะระบายสวยๆนะลูก For number four ข้อที่สี่ color the bear bear คือตัวตัวนี้คือหมีด้วยสีอะไร black black color ก็คือสีดำหมีตัวนี้มีสีดำมาคุณครูมีสีดำพอดีเลยอ่ะครูก็ระบายหมีด้วยสีดำอ่าระบายให้มันอยู่ในขอบๆนะคะ อ่ะข้อที่ห้าค่ะ number five color color คือการระบายสี the tiger เสือ เสือของเรามี how many tiger มีทั้งหมด one and two color tiger is orange orange คือสีอะไรลูก สี สีส้มนั่นเองอ่ะครูไม่มีสีส้มนะ แต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่า เสือเนี่ยสองตัวเนี้ยระบายด้วยสีส้มนั่นเอง โอเคไหมคะ ข้อที่หก number six color ระบายสี the parrot parrot เติม s แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งตัว นับสิ how many parrots in the picture one two and three มีทั้งหมดสามตัว เขาให้เราระบายสีนกแก้วหรือ parrot ด้วยสี blue อ่ะเรามี blue พอดีเลย คุณครูมี blue ครูก็ระบายสีนกแก้วด้วยสีน้ำเงินอ่ะระบายทั้งสามตัวเลยอ่ะเรียนระบายให้มันอยู่ในตัวรูปภาพของสัตว์เนาะ ข้อที่เจ็ด number seven color ระบายสี the kangaroo kangaroo คือตัวอะไรนะ ที่มีกระเป๋าอยู่หน้าท้อง kangaroo ก็คือจิงโจ้อ่าจิงโจ้ how many จิงโจ้ how many kangaroo one two แล้วก็มีที่เป็น shadow เป็นเงา three and four น่าจะมีประมาณสี่ตัวเนาะ ให้ระบายด้วยสี brown brown คือสีอะไรคะ น้ำตาล อ่ะจิงโจ้สีน้ำตาล อ่ะระบายสีน้ำตาลนะ ข้อที่แปด number eight color the lion lion คืออะไรเนี่ย เจ้าป่า เจ้าป่าด้วยสี red R E D red อ่า ระบายสิงโตด้วยสีอะไรลูก สีแดง สี red color อันแล้วเราก็ระบายสีแดงเลยนะคะข้อสุดท้าย for the last one is number nine ข้อที่เก้า color ระบายสี the monkeys monkey เติม s ด้วยเนาะ มีหลายตัว monkey ก็คือเจ้าลิงเจเจของเรานั่นเอง ระบาย monkey ด้วยสี pink P I N K pink อ่า เราก็ระบายเจ้าลิงจ๋อๆสามตัวนี้ด้วยสีชมพูเลย อ่า ระบายให้สวยงามนะคะ เป็นไงบ้างเก้าข้อเนาะ มีสัตว์อะไรบ้างนะ เรามาทบทวนอีกทีนึง อีก again please เนาะ มี crocodile crocodile สี green ก็คือจระเข้สีเขียว ข้อที่สอง hippo สี purple ก็คือ hippo ต้องระบายสีอะไรลูก สีม่วง Giraffe is yellow giraffe ระบายสีอะไรคะ yellow สีเหลือง bear bear คือหมี color bear is black ระบายหมีสีดำ tiger เสือ เสือ เราต้องระบายสีอะไรลูก orange ก็คือสีส้ม number six parrot ก็คือนกแก้วเนาะ ระบายสีอะไร blue ก็คือสีน้ำเงิน kangaroo จิงโจ้สีอะไร brown color ก็คือสีน้ำตาล Lion ล่ะลูก Lion ระบายสี red R E D red แปลว่าสีแดง ต้องระบายสิงโตด้วยสีแดงนะคะ ส่วน monkey อ่ะสามตัวสุดท้ายสี pink pink ก็คือสีชมพูอ่ะโอเค ดังนั้นเอ่อคุณครูขออนุญาตจบบทเรียนเรื่อง animal ไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด exercise A ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาเจอกันในครั้งหน้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้ค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ Thank you and see you goodbye tomorrow. Bye bye.